เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่าหน้าไม้กลหรือว่าหน้าไม้ขงเบ้งเนี่ยใช้เวลาในการยิง ยี่สิบ ลูกเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ อันนี้จะเป็นกำละสิบลูกนะครับหนึ่งแมกกาซีนเขาจะใส่ได้สิบลูกเดี๋ยวลองดูกันนะครับเราเริ่มกันตั้งแต่ตอนใส่ลูกเลยนะครับผมจะใส่ไป ยี่สิบ ลูกแรกก่อนนะครับอ่ะสิบลูกแรกก่อนอ่ะ วิธีใส่ก็ใส่เข้าไปครับเรียงไว้ก่อน นี่ครับเรียงเข้าไปในช่องได้เลย ชุบ ทีละสามลูกนะครับ แล้วก็ เขย่าเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ทำการยิงครับ อ่าหมดสิบลูกแรกนะครับต่อไปสิบลูกที่สองครับ ใส่เข้าไปเลย ลูกสุดท้ายเขย่าเล็กน้อยครับ นี่ครับอีกชุดหนึ่งครับ สิบลูกครับ อ๋อเดี๋ยวลองดูกระเป้ากันครับ ทั้งหมดยี่สิบลูกนะครับ จะโดนประมาณไหนครับ ก็มี โดนบ้างไม่โดนบ้างนะครับ โอเคครับผมครับ